อาเพชรพาด้วยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม
ถูกหวยบ่เนาะค่ะ
เมื่อนี้ หิมาตาม
เรื่องการงานการ
หิมาตามหิมาให้แนวทางลาวพัฒนา เซียนกรุงเทพ วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนออก หกสองสองสองตัวล่างก็คือหนึ่งหกนะพี่น้อง
สนใจเนาะค่ะโทรมาสอบถามได้เด้อค่ะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ
เอฟ ซี ที่ติดตาม แนวทางปูหนูปูจุกของสุดใจให้ไปตามในซ่องของสุดใจพารวยได้พี่น้องเด้อ
มาสอบถามกันได้
แต่จีตะกอนแอดกระลงบาดนี้ก็เลยบ่ได้ลงให้ซ่องสุด
วันนี้แอดก็ไป
ไปตามในซ่องสุดใจพี่น้อง
แล้วนะคะพี่น้องปูเชิญมา
ถ้าพี่น้องท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะพี่น้องเทพื้นห้องครัวนะคะที่แอดแจ้งไป ที่แอดแจ้งไปว่าเทพื้นห้อง
มีกิจมีลาวพัฒนารัฐบาลไทยของสุดใจ เบอร์นี้ได้พี่น้องนะเอากลับหัว ปีนหัวตีลังกานี่ได้พี่น้องเด้อ ตามนี้ได้พี่น้องเด้อ
เทพื้นครัวนะคะพี่น้อง แอดก็เลยฝากนะคะปูเขียนใส่กระดาษ
เข้ากลุ่มฟรีบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายได้พี่น้องเด้อ
ว่าส่งส่ง
ฟรีได้พี่น้อง
ปูก็ส่งมาก็เลยส่งต่อนะคะ อ่าเราเป็นสะพานบุญ
มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางของเซียนกรุงเทพ
ถวายออกไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าไปแล้วนะคะไปแล้ว ไปถวาย
แนวทาง ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ
โอนเงินมาเนาะค่ะพี่น้องโอนเงินมาให้ ให้
วันจันทร์
บุญเนาะค่ะเทพื้นห้องครัวนะคะเทพื้นครัวเนาะค่ะพี่น้อง อ่าเข้าไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าปูยังบ่ได้แล้วบ่โทรค่ะปูยังเทหน้ากุฏิอีกอยู่ว่าซั่นเห็นพระเพชรว่า
ยี่ ยี่สิบเก้า
เพราะว่าแอดมากลับมาก่อน ฟ้าวมาลงเลขให้พี่น้องเนาะค่ะฟ้าวมาลงเลขให้น้อง เห็นพระเพชรว่า เอ่อปูยังสิเทหน้ากุฏิอยู่นะคะพี่น้องเนาะ ที่ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เนาะค่ะ
มกราสองห้าหกเจ็ด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะอัน
ลาว
อ๋อจ้าจ้า
ลาวพัฒนา
หนูสิลองเบิ่งเพราะว่าหนูก็บ่ได้ซื้อเลขมาโดนแล้วเด้พ่อ
เซียน
อ๋อจ้าจ้าจ้า
เซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนกทม
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะพ่อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอัดคลิปก่อนเด้อจ้าบ่ทันได้ว่างดอก
บน บนวิ่ง
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวหนูสิเข้าไลน์กลุ่มค่ะส่งในไลน์กลุ่มให้ค่ะพ่อ
บนวิ่งลูด
ค่ะค่ะบ่ออก YouTube เนาะให้เฮาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ
เจ็ด แปด บนวิ่งลูดเจ็ดกับแปด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะอ่ะมามาเบิ่งล่างกันเลยนะคะพี่น้องมาดูล่างกันเลยนะคะล่างวิ่งนะคะเสียงก็สิเป็น
เอาสามตัวบนก่อนเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นมีสามตัวบน
เปลี่ยนหนาวแล้ว
สามตัวบน
อากาศเปลี่ยนอีกแล้วค่ะก็สิบ่เซาจักเทื่อพี่น้องก็สิรำคาญพี่น้องก็สิว่าโอ้ยอิหยังเสียงดัง
ห้า เจ็ด หนึ่ง
เปลี่ยนเว้าพื้นแอดก็อยากฟังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ห้า เจ็ด สองตัวน้อยเนี่ยได้พี่น้องเด้อ ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสอง
ถ้ามันบ่เซาก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แล้วก็ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด สองให้ว่าหาลักลอยเนาะพี่น้อง หาลักลอย
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะของปู่เนาะ
ที่นี่ก็เลขสามเลขสองตัว
ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องเนาะ
ส่วนเลขสองตัวนี่ก็อยู่ในชุดเดียว ตัวเน้น คือเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง
ของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะปูบ่ได้มีตัวเน้นให้นะคะปูไม่ได้เน้นนะคะปู
แปดหนึ่ง
แค่วิ่งรูดนะคะบนสี่นะคะล่างห้านะคะพี่น้องนะคะ
แปดสอง
มีสี่สองห้าสองสี่สามห้าสองสี่สี่แล้วก็
ยาวแน่นอนพี่น้องก็มีเลขกันอีก
อ่าบนนะคะล่างมีแค่สามคู่นะคะหกสามหกสองหกสามแล้วก็หกสี่นะคะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางตามปู่แรกๆนะคะพี่น้องเจอกันใหม่วันนี้นะคะสุขทุกคน
ตกกันนี่ก็มี
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เก้าหนึ่ง เก้าสอง อันนี้คือตก กันบน ตัวกัน ชุดสามตัว ตัวนี้คือเป็นตัวเน้นตัวเด่น ตัวเน้น ล่างวิ่งรูด แปด เก้า ล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ส่วนจับคู่ล่าง แปดสี่ แปดห้า
แม่เจ้าแกงแล้วเหรอบ่
เก้าสี่ เก้าห้า นี่คือตัวเน้น ตัวเด่น
ตัวนี้บนล่าง
ตัวร่อง ตัวกันตัวร่อง แปดสาม เก้าสามตัวกัน เอาพี่น้องเข้าแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ บนวิ่งลูดเจ็ดกับแปด ส่วนเลขสามตัวเนี่ยก็สิมี ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง ห้า ห้าเจ็ดสอง ห้าแปดสองเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ส่วนเลขสามตัว ห้าเป็นหลักร้อยพี่น้อง ส่วนเลขสองตัวบนเนี่ยก็มี เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เอาแปดหนึ่งคือมีสองอัน เขียนผิดพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย แปดสองแปดหนึ่งแปด เอาแปดสองก็มีแล้ว แปดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งแปดสอง แปดหนึ่งก็มีสองอัน โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ขอโทษหลายๆมันเจ็ดสอง เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้พื้นที่ก็เต็มนะ เจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อ อืม แอดเขียนผิดขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง แปดหนึ่งสองเทียมันสิมาแปด หนึ่งบ่เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ยเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ยังเว้าผิดอีก เจ็ดสองโอ้ย อืมบ่ได้ เจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสองเด้อ เจ็ดสองเด้อพี่น้องเอา แอดกระบอกไปคือเก่า ขอโทษขออภัยหลายโอ้ยผิดพลาดประกาศใหญ่เลย เอา ไปคิมี่ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองแปดสองเด้อพี่น้องเจ็ดสองเด้อ ส่วนตกกันกับเก้าหนึ่งเก้าสอง ส่วนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าจับคู่กับ แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าตกกันก็คือแปดสามเก้าสามเอาพี่น้องตามนี้ เอา เขียนผิดเขียนถูกอ่านผิดการถือกับขอโทษขออภัยหลาย อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านไปตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่านนะพี่น้องจัด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ เอามันมันแห้งปังๆกัน ขอบคุณเสี่ยงเทพหลายๆครับผม คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม